สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Life Style Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์
ครับผม
สัปดาห์นี้
แก
เป็นไฮไลท์
นั่นไง
ของทริป
ใช่
ทำบุญ
ดับเบิลยูอาร์
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์
อ่าของคุณเกตเขาซึ่งไปสังขะกาญจนบุรีสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับผม
ครับ
ครับ
ใครจะเชื่อ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ สามารถไต่ขึ้นบนเขา
แต่ยังไม่พอลุยน้ำเกือบจะมิดรถเนี่ย
แล้วก็สัปดาห์นี้เรากำลังจะให้คุณเกตเล่าให้ฟังเรื่องของการไต่น้ำตก
ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะคะ แต่ตอนนี้ไปชมไฮไลท์รายการกันก่อนณบัดนี้ค่ะ
ทางที่เราขึ้นไปเนี่ยครับก็จะเป็นแบบว่าลงห้วย
โอ้
ลงห้วยขึ้นเนิน
ลงก็คือลงก็ดิ่งดิ่งเลย
ใช่ลงดิ่ง
ลงอย่างนี้
ขึ้น
ดิ่งเลย
เลยนะ
ก็ขึ้นชันๆเลย
ใช่ครับดิ่ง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 คือดิ่งดิ่งไม่เท่าไหร่นะครับดิ่งดิ่งนี่คือทางลื่นๆต้องดับเครื่องลงไปครับ
ต้องดับเครื่องพี่ลิน
อืม
ดับเครื่อง ผ่านเนินนั้นขึ้นมาได้แล้วลากกันช่วยกันลากช่วยอะไร
อ่า
รถเสียรถอะไรเราช่วยกันซ่อมมาไป
อีกประมาณกี่โลถึงโรงเรียนแล้วช่วงนั้น
คนนำทางบอกประมาณ ไม่เกินสิบกิโล
โอ
สิบโล
สิบกิ้โลเขาบอกว่าทางสบายละ
โอ้โอ้
ทางสบายละแต่ผม
สบายจริงไหม
แต่